บ่กล้าเอามือจก ย้านหินมันคม เข้าท่าไหม อาจจะถี่หน่อย
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
นี่ ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
คะน้าปลูกแล้วก็ถ่ากินเด้อ ปลูกแล้วก็ถ่ากินเด้
จ่งไว้ให้แหน่ <laughs> สิพ้นมา
บงไว้ก็ โอ้ สดอยู่ซุมนี้
เนาะ
มื้ออื่นก็ให้น้ำ
อากาศ อันที่ไปบงอยู่พุ้น
มันยังเว้น โอ้ เหมือนเพียวเลี้ยง สาวสีกาบงคะน้า พี่น้อง
เสียดายบ่แม่นของเต้อะ
สาวสีกา บ้าน
จะมีแบบคะน้ายอดด้วยเด้อ คะน้าขะแหนง
บ้านหยังก็ บ้านสายปัญญาบ่ บ้านสายปัญญาบงคะน้า เออ
ถ้าบ่งามให้เตะ
เออ ไปดูวงกลมที่สอง ถ้าบ่งามให้เตะ เตะบ่ได้ดอก พู้น ขามันสิยกขึ้น ขาอ่อนแรง <laughs> เตะบ่ได้ดอก สวยงามพี่น้อง ปลูกผัก บรรยากาศลม ลมหนาว ลมวอยวอย คะน้า ชีลาว หอมป้อม พริกเกลือ ซื้อมาจากร้านหยังดอก รถไหลก็สิได้ซื้อนำท่านมันนะ จอดรถ ว่าสิจอดมันไหลแล้ว โอ้ย เราไปดึงซอย ก็เลยหลงคารมลาว ซื้อต้นทุเรียนไป 10 กว่าต้นบัดนี้ <laughs> ลาวยิ้มแล่นนำอะนะ ผักกาดกวางตุ้ง สวยงาม ผักกาดออกดอกสีแดง ชวนชม ไปดูแปลงผักพี่น้อง ผักชีลาว อันนี้รื้อกาดสร้อยออกพี่น้อง รื้อผักกาดสร้อยออกแล้วก็บงคะน้า สลัดแก้ว สลัดแก้ว ถั่วฝักยาวสี่ขุม ห้าขุม ผักกำลังงามพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง อำเภอพังโคน ทางพุ้นก็ใส่ถั่วได้พี่น้อง ใส่ถั่วยายไปพุ้นแปลงผัก ผมฝากรับชมด้วยนะครับ